สวัสดีครับผมสัตว์เลี้ยงบ้านๆนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะพามาดูวิธีแก้อาการไอของหมูนะครับผมว่าใช้อะไรนะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่ครับ ยาแก้ไอนะครับ เอาสาธิต ยาแก้ไอนี่นะครับสลิงนะครับ นะนี่นะครับ
เดี๋ยวนะใช่
แก้ไอหมูครับไม่ต้องฉีดยาครับ ใส่เข้าปากเลยครับ มาตัวเดี๋ยวเอาตัวไหนไอนะ
ต้องให้แล้วแหละ
ตัวไหนไอก็ให้มันกินเลยครับ <laughs> แก้ไอครับ นี่ครับ
เดี๋ยวเรา
ยาแก้ไอ
น้ำดำตาคือ
ตราเสือดาวครับ นี่ครับ ใช้แก้ไอได้เยอะครับ ไม่ต้องฉีดยาครับอืมใช้อะไรอันนี้ของเราไหมนี่นะครับ ตัวในไอก็ให้มันกินเลยนะครับ สองถึงสามวันครับ ลองดูครับ ครับตอนนี้ ฝากติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ